มิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย มุ่งมั่นส่งเสริมการศึกษาของประเทศไทย ด้วยโครงการฝึกงาน ปั้นบุคลากรประดับวงการยานยนต์ มิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย มอบประกาศนียบัตรและรางวัลแก่นักศึกษาฝึกงานจำนวน 29 คน ที่สำเร็จหลักสูตรฝึกงานจากโครงการ MMTH Talent Internship Program ครั้งที่ 4 ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการริเริ่มด้านการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์สรรสร้างเคียงข้างสังคมไทย โดยมิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย จะยังคงสนับสนุนภาคการศึกษาของประเทศไทยต่อไป พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือนักศึกษา ในด้านการศึกษาและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สำหรับโครงการ MMTH Talent Internship Program นี้ เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ได้นำความรู้เชิงทฤษฎีมาปรับใช้กับการทำงานจริง ที่โรงงานผลิตยานยนต์ที่ทันสมัยของมิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย พร้อมทั้งรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอาชีพในอนาคตต่อไป